อาปี อาปี
เอา ขอบคุณค่ะ เอาจุ๊บจุ๊บหน่อยสิจุ๊บจุ๊บปะปี้หน่อย
อาปีก็เปิดดู
อืมรักปะปี้เหรอ
อาปีลองเปิด
อืมชื่นใจจังไปที่หอมกันไปที่หอมกัน
อาปีลอง
เอา หอมหน่อยจุ๊บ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 
อาปีลองเปิดด
อืม ไหนไหนโอ้ให้ปะปี้เลยเหรอลูกโอ้วาดปะปี้เหมือนจัง
ู
โอ้ตังเลย โอ้ รักปะปันนะคะ เท่าไหร่เนี่ยให้ให้ไปป้าเท่าไหร่ ให้ป้าเท่าไหร่ สี่สิบบาทโอ้โหเยอะจังเลยอ่ะป๊าป๊าไม่เคยได้เลยเนี่ยสี่สิบบาทเนี่ย
เคยแล้ววันสงกรานต์ไง
โอ้ป๊าไม่เคยได้เลยมาให้ป๊าป๊าก่อนหน่อย ให้ป๊าก่อน ขอบคุณนะคะลูกอืม จุ๊บหน่อย อืม